ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีทุกท่านนะครับ นี่ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ตัวสวยๆ งามๆนะครับ Korg PA 600 นะครับ พร้อมเสียงแซมและจังหวะเพลงนะครับครบหมดนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ยังขาวเต่งตึงนะครับ เดิมๆนะครับนี่ครับปุ่มกดอะไรยังดีอยู่ จอภาพสดใสนะครับผม พร้อมนำเสนอ นี่ครับ เสียงดีอย่าง สุดยอดนะฮะสำหรับ Korg PA 600นี่ก็เป็นที่นิยมของกลุ่มนักดนตรีนะครับ ในแนว combo นะฮะ combo สามช่ารำวงก็จะนิยมใช้ Korg PA 600 900 1,700พวกนี้ฮะ สาลิกาไร้ลัง ไม่รู้จะได้ ไปอยู่กับใครนะครับ เครื่องนี้ สนใจก็กิ้งก้างมานะครับ นะครับ 600 ครับเล่นได้หลายเสียงแซมเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เล่นได้สบายครับผมใครสนใจกิ้งกลางมาครับ 065-112-5849 065-112-5849 นะครับ กับ Korg PA 600 ครับ ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ จอสีสวยๆครับ